สวัสดีครับนายแว่น Channel ครับ วันนี้ก็กักตัวเป็นวันที่2นะครับ 14 พฤษภาคม กับอาหารมื้อเช้าครับวันนี้มีอะไรบ้างเราก็มาดูกันนะครับ อันนี้พี่ไก่ชุมชนวัดพอก็เอามาให้นะฮะ อันนี้เป็น แกงพะโล้นะฮะเห็นไหมนี่ครับพะโล้ แล้วก็นี่ปลาท่องโก ปลาท่องโก แล้วก็แถมด้วยกับข้าววัด <laughs> อยู่ใกล้วัด อันนี้ไม่ต้องกลัวอันนี้ผัดถั่วกับข้าววัดนะครับ เป็นลูกศิษย์ หลวงพ่อไปวันหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นไข่ผัดอะไรนี่แหละผัดเปรี้ยวหวานไข่นะ แกงจืดมะระ ยังอุ่นๆอยู่เลยนะครับนี่อันนี้ก็ผัดกะหล่ำปี ข้าวก็มีฮะนี่ข้าวมีทั้งข้าวอะไรนี่ข้าวไรหรือข้าวเหนียวอะไรเนี่ยดำๆนะฮะแล้วข้าวสวย ขนมก็มีนะอันนี้ขนมถั่วกวนใครกินกันไหมถั่วกวน นะครับ มาทานข้าวเช้ากันดีกว่านะครับ ก็ตอนนี้ก็อัปเดตสถานการณ์ อาการก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เจ็บคอก็ ดีขึ้นเยอะแล้ว ไข้ก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆนะฮะ ส่วนอาการนะว่าไอ หรือว่าท้องเสียอะไรพวกนี้ก็ไม่มีนะ ไม่มีอาการไอ ก็ถือว่าก็อาการดีขึ้นเยอะนะฮะ ก็เลยต้องมาช่วงนี้ก็เลยต้องกักตัวก่อนให้14 วันนะครับ เสร็จแล้วก็ พอครบ 14 วันก็ประมาณ 25 26 27นี่ฮะ แล้วก็ไปตรวจหาเชื้ออีกครั้งหนึ่ง ถ้า ครั้งนี้ยังเป็นลบอยู่ก็สบายใจได้เพราะว่า3 ครั้งแล้วเป็นลบหมด ครั้งแรกไปก็ไปตรวจที่ตลาด นะฮะ ครั้งแรกตรวจที่ตลาดวันที่7ก็ก่อนที่จะติดเชื้อนะฮะวันที่7จากที่คนในบ้านจะติดน้องชายจะมีผล แล้วก็มาวันที่ 12ยังไงเนี่ยไปตรวจ12ไปตรวจแถวบ้านเป็นคลินิกนะฮะเป็นไม่น่าเหมือนกับโรงพยาบาลนะฮะเป็นเอกชนเสียค่าตรวจไป950ก็ออกมาเป็นลบเหมือนกัน ก็ แปลกใจนะตอนนั้นถือว่าก็มีอาการอยู่ทั้งเจ็บคอทั้ง หนาวๆร้อนๆอะไรพวกนี้ก็เหมือนก็อาการมันน่าติดแต่ก็ไม่มีเชื้อนะฮะ ก็แปลกใจ อันนี้ก็เลยเสร็จแล้วก็ มานั่งกักตัวอยู่นี่แหละฮะแบบอยู่นี่เป็นวันที่2แล้วก็ดีครับทางชุมชนเขาก็ดูแลดีนะครับ เอาข้าวเอาน้ำเอาขนมมาให้วันนึงก็ 2-3 รอบโหเราถือว่า ก็เกรงใจเขาเกรงใจฮะ ทั้งเอาของแห้งเอาข้าวสารเอาไข่มาให้โอ้ มาดูแลเรา เมื่อวานก็เอาไอ้ตัววัดประหลอดวัดไข้นะมาให้เพราะว่าให้เราต้องวัดไข้แล้วก็ ส่งไลน์ไปให้ทางพี่ไก่ทางไอ้อนามัยแล้วพี่เขาดูเขาจะได้ดูตามอาการเราได้ว่ามีไข้ไหมอะไรไหมเสร็จแล้วก็เขาจะได้ ประเมินอาการเราได้ถูก นะครับมาทานข้าวกันเลยครับมื้อเช้า ฮัลโหลขาหมูฮะ หมูสามชั้น เอานะครับไม่อ้วนกันก็รู้ให้รู้ไป ทั้งกับข้าวทั้งข้าววัด นี่เห็นข้างบนพูดว่าจะมี พวกกับข้าวอะไรมาให้อีกก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยโอ้กินกันคนเดียวนี่จะกินหมดกันไหมเนี่ย ยังไงก็เพื่อนๆก็ ถ้าติดแล้วก็รักษาตัวอยู่ก็ เป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆส่วนคนที่ กักตัวอยู่บ้านก็อาจจะเหงาอะไรก็
ไม่ได้ยกลง
สู้ๆกันแล้วกันนะครับ รอผลอีก14วันถ้าหายแล้วไปแกะไปตรวจอีกทีนึงจะได้สบายใจนะครับคนในครอบครัวตัวเองด้วยคนในชุมชนด้วยนะครับรอบข้างตัวเอง ก็เป็นกำลังใจให้นะครับส่วนคนที่ยังไม่ติดก็ สู้ๆ2นิ้วพอนะครับสู้ๆนะครับเพราะว่า อย่างที่ ท่านเคยพูดไว้ว่า
ลง
การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐอันนี้ก็ถูกต้องฮะ
ไว้ท้ายรถไง
ก็สู้ๆนะครับไม่ติดก็ยังดีกว่านะเพราะว่าไปไหนไปไหนทำอะไรได้ก็อิสระเสรีนะไม่ต้องมานั่งกักตัวอยู่แต่ในบ้านนะอึดอัดเหมือนกันนะครับ น้ำฮะเอามาให้เป็นแพ็คๆแบบนี้เลยฮะนี่เป็นขวดแบบนี้เลยมาให้เป็นแพ็คเลย3 ปี มื้อเที่ยงนี้ก็สบายนะครับไม่ต้องทำกับข้าวแล้ว อยู่คนเดียวก็ไม่อยากทำฮะไม่อยากหุงข้าวหรือว่าทำอะไรฮะก็กินคนเดียว ก็ไม่ข่าวเพราะว่าทางโรงพยาบาลว่าพี่สาวจะออกจากโรงพยาบาลได้แล้วก็ประมาณวันที่17นี้เพราะว่า อาการยังไม่เยอะเท่าไหร่ ก็มาดีใจกับพี่สาวด้วย แต่ว่าก็ต้องลุ้นอาการของพ่อนะเพราะว่า ปอดเริ่มมีเป็นจุดขาวๆขึ้นนิดหน่อยแล้วนะฮะต้องดูอาการเพราะเป็นผู้สูงอายุนะฮะ ก็ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอทานข้าวก่อนนะครับ แล้วจะมาอัปเดต เหตุการณ์ต่อหรือว่าอัปเดตอาการต่อไปนะครับ ส่วนวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ